ມາກໍຂໍໃຫ້ມັນຜ່ານໄປ ກໍເຮົາກໍບໍ່ຢາກໃຫ້ມັນເກີດຫຼອກ ເພາະວ່າມັນກະໜຶ່ງມາກະສັງຂານ ມັນບໍ່ທ່ຽງບໍ່ແນ່ບໍ່ນອນ ມີເກີດກໍມີດັບ ກໍມີຈາກເນາະ. ກາບສະບາຍດີ ແລະ ສະຫວັດດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງກັນເບິດສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ກະມາພໍ້ກັບບ່າວຊຽງນ້ອຍ ມື້ນີ້ຢູ່ຕະຫຼາດແລງພີ່ນ້ອງເນາະ. ບ່າວຊຽງຊິພາພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເຮົາແວະຊົມຕະຫຼາດ ຂອງຢູ່ຂອງກິນແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຕອນນີ້ກໍຖືວ່າເປັນເວລາບ່າຍ 2 ຫຼື 3 ໂມງແລງແລ້ວເນາະພີ່ນ້ອງເອີຍ. ມື້ນີ້ກໍຖືວ່າຖືໂອກາດ ບ່າວຊຽງຊິຖ່າຍທຳໃຫ້ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເຮົາໄດ້ຮັບໄປຊົມນຳກັນພີ່ນ້ອງເນາະ. ໂດຍກໍພໍດີມີທາງທີມງານເຮົາທີ່ເຂົ້າມາຊື້ເຄື່ອງຂອງໄປສົມທົບຊ່ວຍເຫຼືອຄອບຄົວຂອງເອື້ອຍແຕວພີ່ນ້ອງເນາະ ທີ່ອຳລາພາຈາກພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເຮົາໄປ 2-3 ວັນກ່ອນນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຖືວ່າເປັນຄອບຄົວອະນາຖາ ແລະກະຫົດຫູ່ໃນຢູທູບເບີເຮົານີ້ພີ່ນ້ອງເນາະ. ວ່າຕອນນີ້ກະມາຮອດມາເຖິງແລ້ວພີ່ນ້ອງ ດຽວໄປເບິ່ງນຳກັນເນາະ. ແຕ່ວ່າມື້ນີ້ກະບ່າວຊຽງກະມານຳກັນ ໂດຍທາງບ່າວຈັນເຮົາພີ່ນ້ອງເນາະ.
ສະບາຍດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ.
ໂດຍ
ຕອນນີ້ກໍຢູ່ຕະຫຼາດເຊໂນເນາະ.
ແມ່ນພີ່ນ້ອງ ຕະຫຼາດແລງວ່າບ່າວຈັນ.
ໂດຍ ບ່າວຊຽງຊິມາຊື້ຫຍັງເນາະ?
ກະແວະເບິ່ງກ່ອນພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ເບິ່ງກ່ອນບໍ?
ໂດຍ ແວະຊົມເບິ່ງກ່ອນວ່າມີຫຍັງແດ່ເນາະ.
ທາງບ່າວບຸນ
ເນາະ ບ່າວບຸນສະບາຍດີ.
ສະບາຍດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເນາະ ບ່າວບຸນກໍຊິມາຊື້ປາ ປານິນເນາະພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ.
ປານິນ.
ແມ່ນ.
ອໍ ປານິນນີ້ໄປເຮັດຫຍັງບ່າວບຸນ? ເຮັດກະປຸ້ນບໍ່?
ກໍຊິໃຫ້ເພິ່ນໄປຕົ້ມຫຼືໄປທອດນີ້ນະເນາະ ໃນງານ ໄປງານເອື້ອຍແຕວເນາະ ທີ່ວ່າເພິ່ນໄດ້ຈາກໄປແລ້ວນະ.
ໂດຍ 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 ໂດຍ.
ຊື້ປາ.
ໂອເຄເນາະ ສະມາ ບ່າວຍາວ ບັດນີ້ສະບາຍດີບ່າວຍາວ. ເອົ້າ ຄືເຫັນໜ້າແນວນັ້ນ
<laughs>
ເນາະ ພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ເອີ ມີສີສັນຄືດອກພີ່ນ້ອງ. ໂທດຫຼາຍ.
ຊິໄດ້ ຊິໄດ້ຕື່ມເນາະ.
ໂອ້ຍ ໂອ້ຍ ໄອ້ຮາຈັກບາດເນາະ. ສຸດຫຼາຍກໍມີແຕ່ແບບຄວາມໂສກຄວາມເສົ້າ ມື້ນີ້ກໍຊິຫາຈັກໜ້ອຍໄດ້ພີ່ນ້ອງ.
ຂໍໂທດຫຼາຍໆ ພີ່ນ້ອງ.
ໂດຍ ໂດຍ.
ມື້ນີ້ເຮົາກະມາເລາະຕະຫຼາດນຳບ່າວບຸນເນາະ. ໂດຍ. ເພິ່ນຊິຊື້ປານິນພີ່ນ້ອງ ຊື້ປານິນໄປຊ່ອຍງານເອື້ອຍແຕວເນາະ. ສ່ວນບ່າວຍາວນີ້ກະຄືຊິບໍ່ໄດ້ຊື້ພີ່ນ້ອງ ເພາະວ່າມອບເປັນເງິນໃຫ້ເພິ່ນນີ້ເລີຍເນາະ.
ໂດຍ ໂດຍ.
ອັນນີ້ຄືຈຸດປະສົງຂອງຜູ້ໃຫຍ່ເພິ່ນ.
ໂດຍ ໂອເຄເນາະ ໂດຍ ສຳລັບພີ່ນ້ອງເນາະ.
ໄປເບິ່ງບັນຍາກາດຕະຫຼາດແລງຢູ່ທີ່
ອໍ ໂອ້ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ຜ້າຂາວເນາະ ຄັກເດີພີ່ນ້ອງເອີຍ. ອໍ เด้บ่บุญนี่เบิ่งแน่เนาะ งามนี่เหรอ เห็ดปวก
เห็ดปวกนี่เนาะ
เบิ่งนำกันพี่น้องเนาะ
ลงเห็ดเนาะนี่
<laughs> ลงเห็ดเนาะ โอ้ พี่น้องเอ้ย นี่ก็ปลาแดกปลาร้าเนาะ อ๋อ เห็ดปวกอาละวาดเนาะนี่ โอ้ <laughs> เนาะ
โอ้ ปลาอยู่นี่
ใส่นี่เด้บ่บุญนี่
เลยหั่นปลา
นี่เด้ปลาเนาะ ถามแม่เพิ่นเนาะ โลเท่าใด
เอาปลา โล
โลเท่าใดบ่บุญ
26,000
โล 26 เนาะ โอ้
รู้บ่ เอาหลายอยู่นะ
เอามาเบิ่งทางนี้ก่อนพี่น้องเอ้ย
โอ้ โลหลายเติบเลยเนาะ
โดย
ปลา
ปลา พี่น้องเอ้ย ปลาดุกเนาะนี่ ปลา ของเพิ่นหลายดีเนาะ ของแม่เพิ่นเนาะ มีสามสี่กะละมังพุ้น
สามสี่กะละมังพุ้น
ใช่บ่บุญมันเอานี่บ่
แม่น เอาปลานิลเนาะ โดย ไปอันซื้อไก่อีก ซื้อไก่ ซื้อหมากหุ่ง
โดย โดย เอา
เป็นได้บ่
เอาเนาะ
หน่อไม้ หน่อไม้
ตกน้ำแล้วบัดนี้เนาะ
เก่าจัก
โอ้
15
15 โล โอ้ โดย โอเคแล้วสะ เดี๋ยวอันบ่บุญซื้อเนาะ เดี๋ยวบ่เที่ยงไปอันหาทางบ่จันก่อนซะเนาะ โดย โดย นะ โอเค พี่น้อง กลับมาอีก หาบ่จันบ่เห็นเนาะ จักไปทางไหนก็บ่ยาว อ๋อ โหดแท้เลย
5 โลว่าเที่ยง
อ๋อ บุญใส่กระสอบเลยพี่น้อง อ๋อ นี่เด้เนาะ เอาออกไปไว้รถก่อนบ่ หรือว่าเอาไว้นำนี่ก่อน เดี๋ยวจะค่อยมาเอา
เอาไปไว้
นี่สาวมาโลดบ่ก็ได้
เอาไว้นี่ก่อนก็ได้เนาะ เดี๋ยวค่อยมาเอา เดี๋ยวไปเบิ่งไก่ก่อนเนาะ
โดย
โอเคพี่น้องเอ้ย นะ เดี๋ยวบ่เชียงก็สิเอาไก่สมทบนำทั้งบ่บุญเลยพี่น้องเนาะ โอเคพี่น้องเนาะ อ๋อ โตเท่าไหร่นี่
45
โตละ 45,000 กีบ อ๋อ เท่ากันหมดเลยบ่แม่นี่นะ
บ่ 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 ตัวนั้นก็ 65
อ๋อ รวมเบิดเลยหกโตเนาะ เดี๋ยวเชียงเอานำสองโต เอาไปสมทบในการเพิ่นของไอ้แต๋วเลยเนาะ เอาทั้งเบิดหกโตแม่
หกโต
โดย
4 6 24 240,000
โอเคเนาะ เดี๋ยวบ่บุญมันออกก่อนเนาะ เดี๋ยวบ่เชียงออกข้างหลังเนาะ เพื่อบ่เป็นการเสียเวลาพี่น้องเอ้ย อ๋อ นี่เด้เนาะ เห็ดแม่ตู้เพิ่น อ๋อ งามแท้ดูนี่ ของเจ้าบ่นี่นะ ของเจ้าบ่ โอ้ ขายกองได้นี่นะ
15
กอง 15 เนาะ แม่นไปเลยบ่ของเจ้าบ่นี่กะ อ๋อ คนละเจ้า โอ้ โดย โดย รู้สึกว่าเห็ดช่วงนี้หลายขนาดเลยพี่น้องเอ้ย โดย อ่ะ ได้ไก่แล้วบัดนี้พี่น้องเอ้ย
แดงหมักนาว
อ๋อ น้องเอ้ยเนาะ มาเจอหมากพริก
10,000 เออ
กองเท่าไหร่นี่นะ
อะไรเนาะ
เนาะ จับเอา จับเอา บุญบ่ถามไปตู้เพิ่นก่อน
โล 15 ตัวนี้
เอา 15 บ่นี่นะ
อ๋อ 10 อันนั้น
อ๋อ นี่กองละ 10
เออ มักเล่นได้นะบ่าว ตำบักหุ่ง
โดย โดย
เล่นน้อย
เอาเลยเนาะ
เด้อ เออ เล่นน้อย
เด้อ บุญนี่
บ่งามเด้อ
นี่ตัวนี้
เอาเลย งามมันเหิม มักตัวแดงก็เอาตัวใหญ่ มันเหิมอันนี้ เจ้า 5,000 นะบ่าว
พริกกะแดงคักอยู่แล้วเนาะ ป้า หมากถั่ว มัดเท่าไดนี่นะ
5,000
มัด 5,000 กีบ
แม่น หามัด 20 ก็ได้
โดย อันผักนี่ขายโลเท่าไดแม่นี่
5,000
โล 5,000 กีบบ่นี่กะ
จ้า มาเฮ็ด
โดย โดย อ่ะ โอเค พี่น้องเนาะ กะบ่เสียงหิ้วมา ยังก็บุญเนาะ เดี๋ยวตามมาพี่น้องเอ้ย โอ้ย แดดแฮงขนาดเลยพี่น้อง อ่ะ โอเค พี่น้องเนาะ โดยหลังจากมาแต่ตลาดแล้วพี่น้องเนาะ บ่เสียงกะเดินทางเข้ามาบ้านดงหมากงิ้วพี่น้องเอ้ย บาดนี้ถือว่าตอนนี้ก็เวลากะมาประควรในพี่น้อง 4 โมงเนี่ยเนาะ โดยกะบ่เสียงเข้ามามื้อนี้พี่น้องเนาะ สิมาผูกคอต่อแขนหรือว่าเอิ้นขวัญเนาะ ในครอบครัวของเอื้อยแต๋วที่อำลาพาจากไปเนาะพี่น้อง ผูกแขนลูกเต้าเราเนี่ยเนาะ ให้อยู่ดีมีแฮงพี่น้องเอ้ย จั่งใดกะครอบครัวเอื้อยแต๋วเพิ่นกะได้ไปสู่สวรรค์ชั้นฟ้าแล้วเนาะ จั่งใดกะคนภายในข้างหลังนี่กะขอให้เจ้าจงอยู่ดีมีแฮงเนาะ โดยบ่เสียงมามื้อนี้กะสิมาผูกคอต่อแขน กะถือว่าจบเลยบัดนี้พี่น้องเนาะ ที่เหลือกะเหลืออีก 3 ปีจั่งมาเฮ็ดทำบุญสังฆทานให้ทั้งเอื้อยแต๋วเพิ่นพี่น้องเนาะ โดย จั่งใดกะตอนนี้กะบ่เสียงกะมาฮอดแล้วพี่น้องเนาะ ไปเบิ่งชมบรรยากาศนำกันพี่น้องเนาะ ศาสนาคริสต์กับพุทธนี่แตกต่างแบบใดพี่น้องเนาะ บ่เสียงกะยังบ่เคยเห็นบ่เคยพ้อจักเทื่อพี่น้องเนาะ โดย โอเคพี่น้อง เดี๋ยวไปเบิ่งนำกันเลยพี่น้องเนาะ
ไปเอิ้นแล้วเตี้ยแล้วฮะ แล้วคนบักงาม
อ่ะ โอเคพี่น้องเนาะ ตอนนี้กะทางครอบครัวของเอื้อยแต๋วก็กำลังเริ่มสวดหรือว่าทำพิธีเนี่ยพี่น้องเนาะ ญาติพี่น้องเพิ่นก็มาร่วมอาลัยเป็นครั้งมื้อที่ 3 เลย ก็ถือว่าต่อไปนี่ก็สิบ่มีอีกแล้วพี่น้องเนาะ โดย นี่แหละพี่น้องเนาะ เพิ่นก็มีกางเต็นท์แล้วพี่น้อง สามมื้อนี้พี่น้องเอ้ย ทางมื้อนี้ก็ฟ้าฝนก็สิครึ้มๆแน่พี่น้องเอ้ย จะว่าสิบ่รอดอีกซ้ำบ่จักพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็ โดย มื้อนี้ก็ไปทักทายทางอันยูทูบมาก่อนพี่น้องเนาะ สบายดีบ่ยาว
โดย สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
โดย
มาสีหนุ่ม
มาสีหนุ่มเนาะ
โดย มานี่นะ ไว้ร่วมอาลัยงานศพของเอื้อยแต๋วเพิ่นที่เสียไปเนาะ
โดย
อันนี้ก็สิเป็นศาสนาคริสต์พี่น้อง บ่าวยาวก็ยังบ่เคยมาร่วมจักเทื่อ
แม่น โดย โดย
โดย
จั่งใดก็มาสบายดีทางบ่าวบุญเนาะก่อนพี่น้องเนาะ สบายดีบ่าวบุญ
โดย สบายดีพ่อแม่พี่น้อง โดย เนาะ นี่ก็มานำกันสี่คนคือเก่าพ่อแม่พี่น้อง
โดย
มาร่วมงานเอื้อยแต๋วหรือว่ายายแต๋วเนาะ
โดย
ได้ โดย จากไปแล้วเนาะ
โดย
ต่อไปนี้ก็มีแต่เพิ่นขึ้นไปเป็นนางฟ้าหรือว่าขึ้นอยู่สวรรค์ชั้นฟ้าแล้วเนาะ
โดย
เพิ่นก็ไปดีแล้วเนาะ
ตอนนี้เพิ่นก็อันทางบ่าวบุญมามอบเป็นข้าวน้ำเนาะ เป็นพวกของอยู่ของกิน
ของอยู่ของกิน เป็นปลา แล้วก็เป็นไก่เนาะ แล้วก็มีทางบ่าวเชียงเพิ่นก็ได้สมทบเข้ามา
โอ้ โดยเนาะ พอดีอันบ่าวเชียงก็สมทบเข้ามาทางในช่องบ่าวบุญพี่น้องเอ้ย ไก่สองโตเนาะ ซื้อในตลาดนะพี่น้องเอ้ย สมทบช่วยเหลือครอบครัวของเอื้อยแต๋วเพิ่นเนาะ โดย โดย เดี๋ยวพระอาจารย์เพิ่นก็ไปพุ้นเนี่ยพี่น้องเนาะ เดี๋ยวจั่งทักทายเพิ่นทีหลังพี่น้องเอ้ย โดย โดย เดี๋ยวขึ้นไปเบิ่งนำกันพี่น้องเนาะ ว่าเป็นจั่งใดพี่น้องเอ้ย โอเคพี่น้อง โอ้ย มาเบิ่งนำกันก่อนพี่น้องเนาะ โดย สบายดี พี่น้องเอ้ยเนาะ มืดคืออยู่พี่น้องเอ้ย
โดย
โอเค
เต็มความงาม เลี้ยงลูกชายเต็มพาเข้า เข้าแก่แล้ว ก็ได้พึ่งพาอาศัยลูกเต้า
ใจเราเฮ็ดได้
เพิ่งของลูกของเต้าได้ว่าตั้งอกตั้งใจ แต่พระเจ้าคุ้มครองรักษา
มาเก้าวันวันนอน บ่ให้เก้าอ่อนวันนอน มาบักแห่งอีน้อยๆ นี่
โอ้ พี่น้องเอ้ย กะมืดพี่น้องเนาะ หลอดไฟหลอดหยังก็บ่มีพี่น้องเอ้ย มืดคืออยู่เนาะ ขนาดตอนเว็นเด้พี่น้องเอ้ย จั่งใดก็โอเคพี่น้องเนาะ เดี๋ยวทางให้พ่อแม่พี่น้องเฮาให้เพิ่นผูกข้อต่อแขนก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะ
ไกลเด้อนางเด้อ ความเจ็บบ่ให้ได้ ความไข้บ่ให้มี ให้มีแต่ความโชค ความหมาน ความร่ำความรวย เฮงให้เก่ง เฮงให้ได้ ขึ้นเงินได้มือกำ ขึ้นคำได้มือกอบเด้อ ให้อยู่ดีมีแฮง
โอเคพี่น้อง ให้ทางพ่อแม่พี่น้องเฮาเพิ่นผูกแขน และทางบ่าวเชียงสิผูกแขนให้ทางครอบครัวของเพิ่นเนาะ รอ บ่าวเชียงสิรอข้างนอกไปเลยพี่น้องเอ้ย โดยพี่น้องเนาะ กะบ่าวเชียงกะสิมาผูกแขนให้ทางครอบครัวของเอื้อยแตพี่น้องเนาะ ที่เอื้อยเพิ่นได้ลำลาพรากจากไปด้วยกะทันหันพี่น้องเนาะ ก็ถือว่าโศกเศร้าและสลดใจเป็นอย่างมากเลยพี่น้องเอ้ย มามื้อนี้กะบ่าวเชียงกะถือว่าเป็นมื้อที่ 3 แล้วพี่น้องเนาะ ศาสนาคริสต์กะมันกะสิผูกคอต่อแขนธรรมดานั่นเนาะ แต่ว่าทางศาสนาพุทธเฮากะเพิ่นกะสิบวชหน้าไฟพี่น้องเนาะ บวชหน้าไฟคือบวชเป็นเณรนั่นแหละพี่น้องเอ้ย แต่ว่าศาสนานี่เพิ่นกะสิผูกคอต่อแขนกะคนละแบบพี่น้องเนาะ โดย จั่งใดกะบ่าวเชียงกะสิผูกทางพ่อของน้องแตเพิ่นก่อนเนาะ คือเป็นทางสามีของเอื้อยแตพี่น้องเอ้ย ที่เพิ่นอำลาพรากจากไปเนาะ อ้ายมา เฮาสิผูกแขนให้เจ้าเนาะ มา โดย บัดนี้ต่อไปก็มีแต่ให้อ้ายก็เป็นหลักเป็นแหล่งให้ลูกให้เต้าเจ้าแหละเนาะ มีให้เป็นพึ่งพา ให้ลูกที่พึ่งพาอาศัยเนาะ เพราะว่าหนึ่งมาก็มีแต่ทางพ่อนี่แหละสำคัญที่สุดเด้อเนาะ เพราะว่าก็ลูกก็คือเห็นนั่นแหละ ที่เจ้าเห็นยังน้อยๆ เนาะ ตาดำๆ ยังบ่ฮู้ว่าอนาคตสิเป็นแบบใด มีแต่เจ้าก็ประคับประคองลูกเจ้าให้ได้ เพราะว่าเริ่มสิใหญ่เนาะ จั่งใดก็สู้ๆ เด้ออ้ายเด้อ บัดนี้เด้อ สำหรับเอื้อยแตเพิ่นก็ได้อำลาพรากจาก เพิ่นก็ไปสู่สวรรค์ชั้นฟ้าก็ดีแล้วเนาะ จั่งใดก็สู้ๆ เนาะ โดย อยู่ดีมีแฮงได้เด้อ โดย มาน้องแตบัดนี้ โดย น้องแตนี่ก็เป็นคนที่สองเนาะ คนที่สองเนาะน้องเนาะ คือว่าเนี่ยเนาะ สิ่งที่มันผ่านมาก็ขอให้มันผ่านไป แต่เฮาก็บ่อยากให้มันเกิดหรอก เพราะว่ามันก็หนึ่งมาก็สังขาร มันบ่เที่ยงบ่แน่บ่นอน มีเกิดก็มีรับ มีจากเนาะ เฮาก็ต้องรับให้ได้ สังขารน่ะมันรับเปื่อยกันเบิดสุผู้สุคนนั่นแหละเนาะ อ้าย จั่งใดก็อ้ายมาผูกแขนให้มื้อนี้ก็ให้ขวัญมา มาอยู่มาเฮือนมาซานเนาะ อยู่กับในครอบครัวให้อยู่ดีเป็นสุขเด้อน้องเด้อ โดย มีหยังก็เบิ่งแยงน้องต่อไปเนาะ เพราะว่าเจ้าน่ะคือสำคัญที่สุดแล้ว เพราะเป็นเอื้อยเนาะ มีหยังก็ค่อยเว้าค่อยจากันเด้อ อย่าให้อย่าเครียด มีหยังก็ให้อภัยกันเนาะ สาธุน้อง มีแฮงเนาะ มาป้าบัดนี้เนาะ นี่ก็เป็นป้าของเนาะพี่น้อง เมื่อวานนี้ก็บ่าวเชียงก็มามอบข้าวสารให้ทางเอื้อยเพิ่นเนาะ บ่าวเชียงมอบให้เพิ่นเลย นี่ก็สิ ຜູກແຂນເອື້ອຍເພິ່ນ ປ້າເນາະ ປ້າຂອງອັນເຕເນາະພີ່ນ້ອງ. ໂອ້ ຄືສັ່ນແທ້ເນາະບັດນີ້. ບໍ່ເປັນຫຍັງຊະພີ່ນ້ອງເນາະ ຊິໃສ່ມືເອື້ອຍເພິ່ນເລີຍເນາະ ກໍຖືວ່າເປັນຜ້າຜູກແຂນ ຢູ່ດີມີແຮງເນາະ. ສິ່ງທີ່ມັນຜ່ານມາກໍຄືວ່ານະ ເປັນຍາດພີ່ນ້ອງ ເພິ່ນກໍໄດ້ຈາກໄປແລ້ວ ເຈົ້າກໍຍັງຢູ່ນີ້ກໍຖືວ່າຮັບພາລະໃຫ້ໄດ້ເນາະ. ສິ່ງທີ່ເຈີກໍຂໍໃຫ້ ທີ່ມັນບໍ່ດີກໍຂໍໃຫ້ພົ້ນຈາກໄປ ສິ່ງທີ່ດີກໍຂໍໃຫ້ເຂົ້າມາເນາະ. ກໍມີແຕ່ເອື້ອຍແຫຼະເປັນປ້າເບິ່ງແຍງລູກຫຼານເດີເອື້ອຍເດີ. ຈັ່ງໃດເຮົາກໍຂໍຝາກນຳແດ່ເນາະ. ຢູ່ດີມີແຮງເດີເນາະ ສາທຸ. ມາບັດນີ້ເນາະ ນີ້ເປັນລູກກົກເນາະ. ໂອ້ຍ ລູກຊາຍພີ່ນ້ອງ ອາຍຸຈັກປີແລ້ວເນາະນີ້? ອາຍຸ 20 ປີເນາະ. ບໍ່ຊຽງກໍບໍ່ເຄີຍເຫັນເພິ່ນຈັກເທື່ອພີ່ນ້ອງເອີຍ ເປັນຄັ້ງແລກເນາະ. ຈັ່ງໃດກໍຄືອ້າຍເວົ້າແຫຼະເນາະ ໃຫ້ເປັນທີ່ເພິ່ງພາຂອງນ້ອງໆເນາະ ນ້ອງເຈົ້ານີ້ແຫຼະ ວ່ານ້ອງກໍຍັງເດັກຍັງນ້ອຍ ມີເຂົ້ານ້ຳຊ້ຳປາກໍເບິ່ງນ້ອງນຳເດີ ທຸກສິ່ງທຸກຢ່າງນີ້ເນາະ. ຊ່ວງນີ້ຮັບຜິດຊອບທາງໃນຄອບຄົວກ່ອນເດີ ໂດຍມີຫຍັງກໍໃຫ້ເພິ່ງພາອາໄສກັນເນາະ ຢ່າໃຫ້ ສາທຸເນາະ. ນ້ອງຕຸກບາດນີ້ມາ ນ້ອງຕຸກເນາະເອີຍ ເປັນນ້ອງຕຸກເນາະ ທີ່ກ່ອນທີ່ເພິ່ນຊິອຳລາພາຈາກແມ່ເພິ່ນເນາະ ສັ່ງຄຳເສຍຄັ້ງສຸດທ້າຍພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໂດຍ ກໍເປັນນ້ອງຕຸກນີ້ເນາະ ທີ່ຮູ້ສຸດໆໃນພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເອົາ ບໍ່ຊຽງກໍຊິຂໍຝາກແຂນທາງນ້ອງຕຸກກ່ອນພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເດີຫຼ້າເດີ ແມ່ເຈົ້າກໍໄປຢູ່ດີມີແຮງແລ້ວ ຢູ່ສະຫວັນຊັ້ນຟ້າແລ້ວ. ເຈົ້າກໍນີ້ກໍໃຫ້ສູ້ໆເດີຫຼ້າເດີ. ໂດຍບໍ່ຕ້ອງໄຫ້ບໍ່ຮ້ອງ ນັບຈາກມື້ນີ້ຕໍ່ໄປກໍໃຫ້ສູ້ໆເດີເນາະ. ໂດຍ ຫຼ້າຢູ່ດີມີແຮງ. ມາ ອັນນີ້ຊື່ຫຍັງເນາະນີ້ ລືມແລ້ວຕົວນີ້. ເນາະ ຜົມເພິ່ນກໍສີແດງຢູ່ດອກພີ່ນ້ອງເອີຍ. <laughs> ຢູ່ດີມີແຮງເດີມື້ນີ້ເດີ. ເນາະ ເພິ່ນກະຫຸ່ນສ່ຳກັນເນາະພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຈັ່ງໃດກະແມ່ກະໄດ້ຈາກໄປແລ້ວກະທັນຫັນກະໃຫ້ຢູ່ດີມີແຮງເດີ ສູ້ໆເດີ. ໂດຍ ໄດ້ຍິນຢູ່ບໍ່ນີ້? <laughs> ສູ້ໆເດີ ເບິ່ງເພິ່ງພາອາໄສກັນເນາະ. ຄົນສຸດທ້າຍຄືບໍ່ແມ່ນເນາະພີ່ນ້ອງເພິ່ນ. <laughs> ນີ້ເປັນແຟນຂອງນ້ອງແຕພີ່ນ້ອງເນາະ. ເພິ່ນກະໄດ້ຢູ່ນຳກັນນານແລ້ວບໍ່? ຢູ່ນຳກັນ 3 ເດືອນແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຈັ່ງໃດກະຝາກອີກຄົນໜຶ່ງເນາະ. ໂດຍສ່ວນທີ່ເຫຼືອກໍຖືວ່າເປັນຜູ້ໃຫຍ່ເນາະພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຝ້າຍຜູກແຂນກໍບໍ່ຖືກບໍ່ສັ້ນອີກແລ້ວພີ່ນ້ອງ. ຈັ່ງໃດກໍໃສ່ມືເນາະ ຖືວ່າເປັນຝ້າຍຜູກແຂນອັນຢູ່ດີມີແຮງເນາະ. ໂດຍ ຈັ່ງໃດກໍປະຄັບປະຄອງກັນໄປເດີ. ໂດຍ ຈັ່ງໃດກໍບໍ່ຊຽງກໍເປັນກຳລັງໃຈໃຫ້ເນາະ. ໂດຍ ສູ້ໆເນາະ. ມາບາດນີ້ຜູ້ນ້ອງນ້ອຍເພິ່ນບາດນີ້ເນາະພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຍ່າງໄດ້ຫຼືບໍ່?
ກຳລັງຫັດເນາະ. ໂດຍ ມາຊັ້ນມາ.
ໄຫ້ເລີຍເນາະ.
ໂອ້ຍເນາະ. ເພິ່ນກິນນົມກິນຫຍັງແລ້ວບໍ່ນີ້? ຍັງຢູ່ບໍ່ເອີຍ?
ມາ ມາ ມາ.
ອາກາດກໍຮ້ອນພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ແຕ່ວ່າຝົນ ຟ້າຝົນຊິຕົກໄປຈັກນີ້ເນາະ. ໂອ້ຍ ນີ້ແຫຼະເນາະ ປີ 2 ເດືອນພີ່ນ້ອງເອີຍ ຍັງບໍ່ຮູ້ອີ່ນີ້ຫຍັງເລີຍເນາະ. ຈັກຊິເປັນຈັ່ງໃດເນາະ ໃຫຍ່ມາກໍມີແຕ່ທັງປ້າທັງຫຍັງກໍຊິໄດ້ແນະນຳບອກເນາະ ວ່າແມ່ມາເປັນຈັ່ງໃດພີ່ນ້ອງເອີຍ. ນ້ອຍເນາະ ຍັງບໍ່ຮູ້ຫຍັງເລີຍ. ໂອ້ຍເນາະ ສູ້ໆເດີບັດນີ້ເດີ ຢູ່ດີມີແຮງເນາະ ເບິດໃນຄອບຄົວແປດຄົນ. ໂດຍ ໂອເຄ ພີ່ນ້ອງເນາະ ບ່າວຊຽງກໍໄດ້ຜູກແຂນໃຫ້ທາງຄອບຄົວເພິ່ນເປັນທີ່ຮຽບຮ້ອຍແລ້ວພີ່ນ້ອງເນາະ. ກໍຂໍໃຫ້ທາງໃນຄອບຄົວນີ້ຈົ່ງຢູ່ດີມີແຮງເນາະ ມີຫຍັງກໍຄອຍປະຄັບປະຄອງກັນສູ້ໆຕໍ່ໄປເນາະ. ໂດຍ ເຮົາຈະຂໍຕົວເດີນທາງກັບບ້ານກ່ອນບັດນີ້ພີ່ນ້ອງ ຖືວ່າຄ່ຳແລ້ວເນາະ. ໂດຍ ສູ້ໆເດີເອື້ອຍເດີ. ໂດຍ ໄປເດີນ້ອງເດີ. ໂດຍ ສະບາຍດີ ສະບາຍດີເບິດສູ່ຄົນເດີເນາະ. ໂອເຄ ໂອເຄ ພີ່ນ້ອງເນາະ ຜູກແຂນກໍເສັດແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ ລົງມາເບິ່ງຂ້າງລ່າງກ່ອນບາດນີ້ເນາະ. ໂອ້ ເປັນຈັ່ງໃດເນາະ ເຂົ້ານ້ຳຊ້ຳປາ. ນີ້ເດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໃຫ້ນາງສະບາຍດີ.
ສະບາຍດີ.
ເປັນແມ່ຄົວເລີຍມື້ນີ້ເນາະ.
ແມ່ນ.
ເຮັດ ໂດຍ ນີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍ ປາທາງບ່າວບຸນເພິ່ນມາໃຫ້ເນາະ.
ແມ່ນ.
ໂດຍ ອັນນີ້ເຮັດກິນແບບໃດເອື້ອຍນີ້ນະ ກ້ອຍບໍ່ນີ້ນະ?
ແມ່ນ.
ກ້ອຍເນາະ ສົດໆເລີຍພີ່ນ້ອງເອີຍ. <laughs> ແມ່ນເນາະ ເຂົ້ານ້ຳຊ້ຳປາໜຶ້ງອັນຄົບເບິດຢູ່ບໍ່?
ໂດຍ ໂດຍ.
ໂອເຄເນາະ ສັນໄປເບິ່ງທາງ
ແມ່ນໄປຈັກອັນນະ
ກ່ອນສາພີ່ນ້ອງເອີຍ ບາດນີ້ເນາະ.
ຕ້ອງມາໄວ້ເພິ່ນນີ້ກ່ອນນີ້ນະ.
ກໍຖືວ່າຕອນນີ້ກໍຟ້າຝົນກໍມືດພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໂອ້ຍ ກະນີ້ແຫຼະເນາະ ແມ່ພີ່ນ້ອງກະບໍ່ຄ່ອຍຫຼາຍປານໃດພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ດຽວເພິ່ນກະລໍເຮັດກັບເຂົ້າກັບນ້ຳກັນເນາະພີ່ນ້ອງ. ໂດຍ ອ້າວ ສາວກ້ວຍ <laughs> ສະບາຍດີ. ໂອ້ຍ ໂດຍ ເອົາ ກິນແລ້ວບໍ່ນີ້ນະ?
ໂດຍ.
ອໍ ເພິ່ນຍໍມາແລ້ວເນາະ.
ໂດຍ.
ໂອ້ ມາອ້າຍກະ ໂດຍ ໂດຍ ເອົາ ເອົາເລີຍ <laughs> ເຊີນກ່ອນເນາະ. ໂດຍ ໂດຍ ປ້າເນາະ ບໍ່ໄດ້ມາຫາເພິ່ນນານນີ້ ສາວກ້ວຍ ເປັນຈັ່ງໃດເນາະ ຄືວ່າເປັນຕຸ່ມເປັນຜືດ ດີຂຶ້ນແລ້ວບໍ່ເນາະ?
ກະເລື້ອຍໆ ຄັນແດ່ເຊົາແດ່. ກໍຈົນເຖົ້າທ້ອງແກ່ພຸ້ນແຫຼະ ກໍເລີ່ມດີຂຶ້ນຫຼາຍເລີຍ.
ອໍ ຕອນນີ້ບໍ່?
ໂດຍ ຫວ່າງຫັ້ນນັ້ນຈົນຢູ່ບໍ່ໄດ້.
ຄັນບໍ່?
ຫຼັງຈາກອ້າຍມາຫາມື້ນັ້ນກໍຢູ່ບໍ່ໄດ້ຈົນສອງສາມທິດ.
ອໍ
ດຽວນີ້ນະເບົາແລ້ວ.
ນີ້ເນາະ ປ້າ ແມ່ນເບິດບໍ່ໃນແຂນ
ໂດຍ ອັນນີ້ມັນດີແລ້ວນີ້ ອັນນີ້ແຫຼະມັນດີແລ້ວ. ຫວ່າງຫັ້ນນັ້ນ
ນີ້ເນາະ
ເບິ່ງຮອຍມັນແດ່ ເຕັມໝົດ.
ນີ້ພີ່ນ້ອງ ຕຸ່ມຍັງລຶແທ້ນີ້.
<laughs>
ໂອ້ຍເນາະ
ເປັນນຳຫົວລູກ. ຜູ້ບາງຄົນກໍເປັນຈົນເຖົ້າອອກ ແພດເພິ່ນວ່າ.
ໂດຍ ຄືວ່ານີ້ເນາະ ເປັນທາງອັນນີ້ນ້ອງນ້ອຍເພິ່ນບໍ?
ໂດຍ.
ໂດຍ ຕອນນີ້ໄດ້ຕົ້ມມັນຍັງນັ້ນຢູ່ບໍ່ນ້ອງ? ບໍ່ ໃສ່ອາບນ້ຳ
ມາພີ້ຄຳຮ້ອນ
ເຮົາມີແຕ່ພະຍາຍາມອະນາໄມຕົວເອງ.
ອໍ
ອາບນ້ຳຮາກໄມ້ ບັດຢ້ານມັນຜິດກວ່າເກົ່າ.
ແມ່ນ ມີແຕ່ທຳອັນຮັກສາຄວາມສະອາດເນາະ. ໂດຍ ໂດຍ ຈັ່ງໃດກະ <laughs> ມາຊຽງມາມື້ນີ້ກະມາສະແດງຄວາມເສຍໃຈນຳຄອບຄົວເພິ່ນ ແລ້ວກະມາຜູກແຂນເນາະ ເປັນຄັ້ງສຸດທ້າຍ ຄອບຄົວຂອງເອື້ອຍແຕວເພິ່ນ.
ໂດຍ.
ໂດຍ ໂດຍ ບັດນີ້ກັບເດີ ບັດນີ້ນ້ອງເດີ.
ໂດຍ ໂດຍ ເດີນທາງປອດໄພ.
ເຈົ້າ.
ໂດຍ.
ໂອເຄ ພີ່ນ້ອງເນາະ ຖືວ່າມາຊຽງມາມື້ນີ້ກະມາຜູກຄໍຕໍ່ແຂນໃຫ້ທາງຄອບຄົວຂອງເອື້ອຍແຕທີ່ເພິ່ນໄດ້ອຳລາພາຈາກໄປກະທັນຫັນພີ່ນ້ອງເນາະ ກໍຄືໄປທາງລູກໃນທ້ອງ ແລ້ວກະທາງເອື້ອຍແຕເດີພີ່ນ້ອງເນາະ. ໂດຍ ບ່າວຊຽງມາມື້ນີ້ກະມາຜູກແຂນໃຫ້ຄອບຄົວເພິ່ນພີ່ນ້ອງເນາະ ຢູ່ນຳກັນແປດຄົນພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຜູກຂວັນໃຫ້ມາຢູ່ ຫາຢູ່ເຮືອນຢູ່ຊານພີ່ນ້ອງເນາະ ໃຫ້ມາຢູ່ ຢູ່ເຢັນເປັນສຸກພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໂດຍ ຈັ່ງໃດກະສຳລັບມື້ນີ້ກະບ່າວຊຽງກະຊິໄດ້ຂໍຕົວເດີນທາງແລ້ວບັດນີ້ພີ່ນ້ອງເນາະ ຖືວ່າເສັດສິ້ນແລ້ວພີ່ນ້ອງເນາະ. ນັບຈາກນີ້ຕໍ່ໄປກະໃນຄອບຄົວເພິ່ນກະຊິເປັນຈັ່ງໃດກະຕິດຕາມອີກຕໍ່ໄປພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ກ່ອນອື່ນກະບ່າວຊຽງກະຕ້ອງຂໍຂອບບຸນຂອບຄຸນພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເຮົາທີ່ເຂົ້າມາກົດຕິດຕາມ ແລະ ຮັບຊົມ ແລະ ໃຫ້ກຳລັງໃຈບ່າວຊຽງຕະຫຼອດມາພີ່ນ້ອງເນາະ. ສຳລັບມື້ນີ້ກະບ່າວຊຽງກະຊິໄດ້ລາໄປແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຈັ່ງໃດກະຝາກກົດໄລ ແລະ ກົດແຊ ແລະ ກົດຕິດຕາມ ແລະ ໃຫ້ກຳລັງໃຈບ່າວຊຽງແດ່ເດີພີ່ນ້ອງເນາະ. ໃຫ້ບ່າວຊຽງໄດ້ສ້າງຄລິບດີໆໃຫ້ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເຮົາໄດ້ຮັບໄດ້ຊົມອີກຕໍ່ໄປພີ່ນ້ອງເອີຍ. ສຳລັບມື້ນີ້ກໍໄປແລ້ວພີ່ນ້ອງເນາະ ສະບາຍດີ ແລະ ສະຫວັດດີກັນເບິດສູ່ຄູ່ສູ່ຄົນເດີພີ່ນ້ອງ ສະບາຍດີ.
ຂ້ອຍຊິເກັບດອກ ຂ້ອຍຊິເກັບ.